สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้กลับมาอยู่ Blox Fruits นะทุกคนแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Grow a Garden นะแล้ววันนี้เราจะมาสอนทำนี่เจ้า quest mini achievement นะเจ้า quest ของ Fairy Event นะจะมาอธิบายโดยละเอียดเลยนะว่า สิบห้า อันเอ้ยสิบหก อันต้องทำอะไรบ้างนะแต่ตอนนี้พี่ขาดอยู่แค่ quest เดียวจะเสร็จแล้วนะแต่ก่อนอื่นพี่ขออนุญาตเข้าไป Fairy World ก่อนนะ รู้สึกเขาจะปรับมาใหม่นะนี่มันจะมีอัปเดตมาใหม่นะเดี๋ยวพี่ขอบอกอัปเดตก่อนนะ นี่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  ตรงนี้นี่เห็นไหมแต่ก่อนเป็นร้อยอันนะตอนนี้เขาปรับมาให้เหลือห้าสิบอันแล้วนะเพราะฉะนั้น นี่พี่มีอยู่หกร้อยแปดสิบอันโดยพี่ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้นะ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ทั้งวันเลยนะทั้งวันทั้งคืนนะมาได้มาประมาณหกร้อยอันนะ เดี๋ยวเราจะมาแลกแต้มกันเลยเรามาแลกแต้มกันก่อนนะ พี่ขออนุญาตแลกแต้มแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมา สอนกันแล้วนะว่า มาเล่นยังไงนะ quest แต่อย่างต้องทำอะไรบ้างนะพี่สอนโดยละเอียดเลยนะ นี่ขอสักครู่ขอสักครู่ มีเยอะพี่มีหกร้อยอันแป๊บเดียวนะ ไม่นานไม่นาน นี่แรกเลย พี่มีกี่อันแล้ววะ ที่ตอนนี้พี่มีสามสิบกล่อง เอ้ยกดผิดแม่งเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สามสิบ พี่จะแลกให้หมดเลยนะเดี๋ยว เราจะไปหาฟินิกซ์กันนะ ไม่ได้มาสิบกว่าอันนะก็ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ไปเดี๋ยวเรากลับโลกเราก่อนดีกว่านะ นี่แล้วเขาก็มีอัปเดตมาใหม่ตรงนี้ด้วยนะอันนี้จะเป็น เจ้าตู้นะซึ่งตู้นี้จะทำให้สัตว์เลี้ยงเราเนี่ยนะอัปเกรดไวขึ้นนะเห็นไหมเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มนะเปอร์เซ็นต์เพิ่มเยอะนะเพิ่มเร็วนะ นี่โดยตู้นี้มันคือตู้ ตู้มิวตู้เขาเรียกอะไรนะตู้สัตว์อันใหม่นะเป็น เจ้ามิวมันจะทำให้ สัตว์เลี้ยงที่เราเอาเข้าไปเนี่ยนะ เวลเลเวลเร็วขึ้นนะโดยวิธีการใช้งานนะก็คือเราต้องมีสัตว์เลี้ยงก่อนนะ นี่ มีสัตว์เลี้ยงก่อนสัตว์เลี้ยงที่เราต้องการจะเอาเข้าตู้นะอย่างเช่นตัวนี้นะพี่ก็กดเอาเข้าไปเลยนะ เอาเข้านี่ที่ Pet Instruction นะกดไปเลยนะ นี่พอเอาเข้ามาแล้วนะเราก็ต้องเอาอาหารนะเนี่ยอาหารอย่างนี้ มายัดนะมายัดเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์พลังงานตรงนี้นะเนี่ยกดปุ๊บ เห็นไหมมันจะเพิ่มพลังงานตรงนี้นะก็คือพลังงานมันเต็มร้อย แล้วมันก็จะเพิ่มเวลให้สัตว์เลี้ยงเราเรื่อยๆนะ โดยวิธีการได้รับนะทุกคนต้องมาตรงนี้นะ นี่มาหาเจ้าพ่อค้าเพชรเอกตรงนี้นะแล้วก็ เอาอาหารมาให้มันกินนะโดยเราต้องเอาอาหารอัพให้มันจนเลเวลสองนะพอเลเวลสองเสร็จปุ๊บมันจะได้ตู้เจ้านี่มาอยู่ใน cosmetic นะอย่าลืมทำช่องตรงนี้ให้ว่างก่อนนะเดี๋ยวจะไม่ได้ของเอานะ เอาชัวร์ดีกว่านะเราเอาชัวร์ดีกว่านะ โอเคแล้วก็มาถึงจุดประสงค์หลักของเราแล้วนะวันนี้นะเราจะมาอธิบาย mini achievement กันนะว่าทำยังไงนะ นี่โดย mini achievement ที่เราจะอธิบายก็คือเป็น Fairy Event Achievement นะรางวัลก็จะเป็นนี่นะเป็น Fairy Face นะอันนี้ไม่ชัวร์นะว่าเป็นอะไรแล้วก็เป็น Enchanted Chest ห้าอันนะเพชร shard แบบ Luminous นะแล้วก็ น้ำตกน้ำตกดีนะเป็นน้ำตกเป็น cosmetic นะอ๋อมันเป็นรั้วเป็นรั้ว เป็นรั้วนะแล้วก็นี่รางวัลจะตามนี้เลย มาเลยมาเริ่มจาก quest แรกกันเลยดีกว่านะ quest แรกก็คือเก็บพืชที่ติด Glimmering สิบ อันนะ พืชที่ติด Glimmering หน้าตาเป็นยังไงก็คือนี่สีชมพูอย่างนี้เลยนะอันที่สีชมพูอย่างนี้นะ ซึ่ง buff Glimmering เนี่ยมันจะได้จาก Event Fairy นะ เราก็รอมันทุกหนึ่งชั่วโมงมันจะมาบินให้ในสวนเราเองนะ อันที่สองเก็บพืชที่เป็น Glimmering ห้าสิบ อัน อันที่ สาม จะเป็นเก็บพืชที่เป็น Glimmering หนึ่งร้อย อันนะ ส่วนอันที่ สี่ อันนี้เราต้องต้อง craft Glimmering Spray ทั้งหมด สิบ อันนะ ซึ่ง Glimmering Spray เนี่ยจะ craft จากร้านค้าร้าน craft ของด้านหลังตรงนี้นะนี่ เดินมาตรงนี้เลยนะ เดินมาตรงด้านหลังนี่ แล้วก็ตรงนี้ craft spray กดเข้าไปเลย ตอนนี้พี่ craft เสร็จแล้วหนึ่งอันนี่ ทุกคนเลื่อนลงมานะ ให้ถึงตรงนี้ นี่ mutation glimmering spray นะ โดยวัตถุดิบที่ต้องใช้นะ มันใช้ cleaning spray นะ นี่โอ้ย นี่ cleaning spray อันนี้ เดี๋ยวเลือกใหม่ก่อน cleaning spray อันนี้ แล้วก็เมล็ด orange tulip นะ นี่เมล็ด orange tulip แล้วก็เมล็ด daffodil อันนี้นะ และสุดท้ายจะเป็นผลมะม่วงนะ ผลนะ ไม่ได้เม็ดนะ เป็นผลนะ ซึ่งเราต้องกลับไปเอาที่สวนเรานะ นี่ เดี๋ยวเรา warp เดี๋ยวเราเรา warp ไปเก็บมะม่วงกันนี่นี่ แล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้ แล้วเรากด craft ซึ่งมันใช้เวลา สิบห้า นาทีนะ ถ้าเรา craft สิบ อันก็ใช้ ร้อยห้าสิบ นาที ประมาณชั่วโมงกว่านะ นั่งทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ ซึ่งตอนนี้พี่ craft ได้ หก อันแล้ว มาอันต่อไปเลยนะ อันต่อไปคือการ craft Fairy Net หนึ่งอันนะ นี่ Fairy Net craft จากตรงกลางตรงนี้นะนี่ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู นี่ Fairy Net craft จากอันนี้นะ โต๊ะสีฟ้านะ นี่ Fairy Net เดินมาตรงกลางแล้วก็ตรงนี้ เลื่อนขึ้นไปอันบนสุดนะ Fairy Net ใช้ Sunbud Strawberry Seed นะ แล้วก็ Harvest Tool นะ แล้วก็แต้ม Fairy อีกหนึ่งร้อยแต้มนะ ต่อมาจะเป็น อ่าไหนวะแป๊บนึงนะหากัน นี่ต่อมาจะเป็น craft Fairy Summoner หนึ่งอัน นี่ Fairy Summoner ครับยังไงก็ที่เดิมเลยนะ นี่มาที่เดิมเลยโต๊ะสีฟ้าแล้วก็เลื่อนลงมานะ เป็น Fairy Fairy Summoner นะคืออันสุดท้ายนะ โดยเราจะต้องไต่ระดับ craft ไปนะ โดยเราจะเริ่มจากเจ้า craft เจ้า Fairy Caller นะ แล้วเราต้องเอาเจ้า Fairy Caller เนี่ยนะ ไป craft เจ้า Fairy Power Enchanted นะ และหลังจากนั้นเราต้องเอาไอ้เจ้า Fairy Power Enchanted เนี่ยมา craft เจ้า Fairy Summoner นะ เราถึงจะได้ Fairy Summoner มานะครับ ค่อนข้างหลายขั้นตอนอยู่นะ รีบทำนะ รีบทำนะ ต่อมาจะเป็น ฟัก Enchanted Egg ห้า ฟองนะ แล้วก็เลเวลต่อมาจะเป็น craft Enchanted Egg สิบห้า ฟัก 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 Enchanted Egg ห้า ฟอง แล้วก็ต่อมาจะเป็น สิบห้า ฟอง แล้วก็ สามสิบ ฟองนะ Enchanted Egg หน้าตาเป็นยังไงนี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้ โดย Enchanted Egg หาจากไหนนะ ก็คือ ไปทำ quest ตรงกลางได้เลยนะทำ quest ตรงกลาง เอาของไปให้เจ้า fairy ตรงกลางนะ ก็ได้ได้มันจะมีให้เลือกหลาย ๆ อย่างนะ ไข่ก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็ไปแลกมาได้เลยนะ ฟังทางนี้ ใครที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงโหด ๆ ใน map Grow a Garden เกมพาร์ทโหดๆต้องร้าน Fz Shop รับจบเรื่อง Roblox ร้านนี้มีทั้งสัตว์เลี้ยงในเกม Grow a Garden ตัวละครไก่ map เก้าสิบเก้า คืนในป่า และรับกด game pass rate หก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน พร้อมทั้งเปิดบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox ใครสนใจสแกน คิว อาร์ Code นี้หรือคลิกลิงก์ใน description ได้เลย โอเค ต่อมาเป็นการฟักไข่ให้ได้เจ้า Imp นะ โดยน้ำหนักของเจ้า Imp ต้องมากกว่า หนึ่งจุดสอง กิโลนะ เจ้า Imp คือตัวไหน เจ้า Imp คือตัวนี้นะ เดี๋ยวพี่ search ดูมันคือตัวแดงๆนะ ซึ่งเจ้า Imp นี่มาจาก Enchanted Egg นะนี่เจ้า Imp ตัวนี้นะ ฟักให้ได้มากกว่า หนึ่งจุดสอง กิโลนะ ต่อมาจะเป็น craft เจ้า Pig เอ้ย craft อะไรล่ะ ฟักไข่ให้ได้เจ้า Pixie ให้น้ำหนักน้อยกว่า หนึ่งกิโลนะ Pixie ตัวไหนตัวนี้เลยนะ นี่ Pixie ตัวนี้ นี่ตัวที่ลอยๆกลมๆอยู่อย่างนี้นะครับ ให้ได้มากกว่าหนึ่งจุดเอ้ย ให้ได้น้อยกว่า หนึ่งกิโลนะ ต่อมาเป็นได้รับ Ladybug นะ แล้วก็ได้รับ Pixie ได้รับเจ้า Imp แล้วก็ได้รับเจ้า Glimmering Spirit นะ และสุดท้ายจะได้รับเจ้า Cockroach นะ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูแต่ละตัวนะ เป็น Ladybug Pixie Imp Glim Glimmering Spirit แล้วก็ Cockroach นะ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะว่าแต่ตัวหน้าตาเป็นยังไงนะ อันแรกเป็น Ladybug นะ นี่ Ladybug ตัวนี้นะ นี่ ต่อมาเป็นเจ้าอ่า Spirit นะเฮ้ย Spirit Spirit เดี๋ยวนะ พี่ว่าพี่ไปเปิดตรงนี้ให้ดูน่าจะง่ายกว่านะ เดินมาตรงนี้ก่อน นี่นี่กดโชว์นี้เลย แล้วก็นี่เลือกมาที่ไข่ตรงนี้ นี่เจ้า Ladybug เจ้า Pixie เจ้า Imp เจ้า Glimmering Spirit แล้วก็เจ้า Cockroach นะ ซึ่งเราต้องได้ทั้งหมดนี้นะ เราถึงจะสำเร็จ quest นะ ซึ่งตอนนี้ของพี่เหลืออีกหกเอ้ยอีกสี่อันเองนะ ถึงจะใกล้เสร็จแล้วนะ ไหนๆพี่ก็กดรับเลยนะ เสร็จแล้วพี่ก็กดรับเลยนะ นี่ level up รัวๆเห็นไหมหมอหมอหมอเสียงหัวรัวๆเลยนะนี่ นี่โอ้ level up รัวๆเลยนะนี่ แล้วก็นี่รู้สึกเขาจะอัปเดตมาใหม่นะ เป็น mutation ที่เราเคยได้แล้วนะเนี่ย ว่าแบบอะไรมันคูณเท่าไหร่นั่นเนี่ยเห็นไหมมันจะบอกหมดเลยนะว่า mutation ไหนคูณคูณเท่าไหร่บ้างนะ นี่มีพี่ยังไม่ได้มีหลายอันเลยนะเนี่ยเห็นไหมเขาอัปเดตมาใหม่นะ แล้วก็ตรงนี้นะเป็น Daily Quest นะ Daily Quest เขาก็อัปเดตมาใหม่นะก็คือ เราจะต้องทำ stack เก็บ Daily Quest ไปเรื่อยๆนะแล้วมันจะได้ของตามนี้เลยนะเนี่ย ก็จะเป็น Random Seed Master Sprinkler Lightning Rod อะไรอย่างนี้นะ และสุดท้ายจะเป็น Golden Seed Pack นะ เอ้ย Gardener Seed Pack นะ ซึ่งอันนี้พี่ไม่ชัวร์นะว่า Gardener Seed Pack เนี่ย มันเป็นยังไงนะแบบข้างในมันมีเมล็ดอะไรบ้าง อันนี้พี่ยังไม่ชัวร์นะ ก่อนจากกันไปเรามาฟักไข่กันสักหน่อยดีกว่านะ เรามาฟักไข่กันสักหน่อยดีกว่านะ เอาเป็นบอนโต้มาฟักไข่นะ นี่ก่อนจากกันไปเรามาฟักไข่กันสักหน่อย นี่โอเคเราวางเจ้าบอนโต้แล้วนะซึ่งตอนนี้พี่อัปเกรดไข่เป็นสิบฟองเรียบร้อยนะตอนนี้พี่วางได้สิบฟองแล้วนะ นี่เรามาเปิดฟักไข่กันเลยไป ไป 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 ดู ขอคอกโคทรีสักตัวได้ไหมคอกตัวคอกโคทรีสุดเท่ ออกโชว์น้องๆไปคอกโคทรี มีไม่ได้สักตัวไหมเนี่ย หมดยังเลย เหมือนจะไม่ออกสักตัวเลยนะเจ้าคอกโคทรีนะไม่มีนะศูนย์นะ นิ่งเลยนะนิ่งเลยนะ โอเคทุกคนก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปมาสอนทำ quest ของ Event Fairy ในวันนี้นะแล้วก็วิธีการใช้งานเจ้าตู้นี้นะตู้ เพิ่มความเร็ว เอ็กซ์ พี สัตว์เลี้ยงนะเป็นยังไงบ้างนะสนุกกันไหมชอบกันไหมนะถ้าชอบพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะแล้วก็ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ละแล้วก็มีอะไรคอมเมนต์มาถามสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถามกันได้เลยนะพี่จะเข้าไปตอบให้หมดทุกคอมเมนต์เลยนะวันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายไก่ฟูจ้าปิ้วปิ้วปิ้ว